สำหรับเพื่อนๆสายสะสมแต้มดูคลิปนี้ให้ดีเลยนะครับ SCG Family Plus มีวิธีการสมัครมาให้แล้ว เดี๋ยวให้เก่าทำคลิปให้ดูว่าทำยังไงสมัครยังไง ซึ่งสิทธิประโยชน์เนี่ยมากมายเลยของแลกเต็มเลย ใครที่ซื้อของ SCG อยู่แล้วเนี่ยคราวเนี้ยสะสมแต้มกันสนุกแน่นอน เดี๋ยวไปดูกันทำยังไง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ SCG ของเรานะคะ ก็มีสิ่งดีๆนะคะ มาแนะนำพี่ๆนะคะ ในการสะสมแต้มกันนะคะ วันนี้รวมมาให้ทุกท่านแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสะสมแต้มปูนนะคะ สะสมคอนกรีตนะคะ หรือว่าพี่เสือมือโปรหรือว่า SCG Family นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ สมัครแค่ 4 ขั้นตอนเท่านั้นนะคะ ในการแอดไลน์ค่ะ หรือว่า Line แอดนะคะ SCG Family ค่ะ แล้วก็กดเข้าไปที่สมัครสมาชิกนะคะ รวมถึงค่ะกรอกเบอร์โทรนะคะ ให้ส่ง OTP นะคะเข้ามานะคะ แล้วหลังจากนั้นค่ะก็กรอกข้อมูลนิดนึงนะคะ แล้วก็กดยอมรับแค่นั้นเองค่ะ พี่ๆก็จะได้มาเป็นสมาชิก SCG Family Plus กับเราแล้วนะคะ
แล้วสิทธิประโยชน์มีอะไรบ้างครับ
สิทธิประโยชน์นะคะในการสะสมแต้มนะคะ ทุกๆ 25 บาทจะได้ 1 คะแนนค่ะนะคะพี่ๆสามารถสะสมแต้มเข้าไปได้เลยนะคะ แล้วทางระบบนะคะจะคำนวณยอดมาให้ไม่เกิน 3 วัน และหลังจากนั้นค่ะคุณพี่ขา สามารถนำคะแนนตรงนี้นะคะ ไปแลกของรางวัลใน SCG Family ได้เลย คุณพี่สามารถเข้าไปตรวจดูได้เลยว่ามีของรางวัลอะไรได้บ้าง อยากได้คะแนนถึงไหนนะคะ ของรางวัลแบบไหนแม้กระทั่งตู้เย็นโทรทัศน์นะคะ พัดลมนะคะ หรือว่าจะเป็นรถจักรยานไฟฟ้าก็มีสามารถเข้าไปดูใน Line OA ของ SCG Family Plus ได้เลยค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมนะครับ มีปัญหาปรึกษาให้เก่า สวัสดีครับ